สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube @หงุ่นเซียนมะขามพาโชคก็พบเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ถึงเวลาสรุปให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ซึ่ง FC ก็ได้ชมคลิปต่างๆ โดยเฉพาะใบตรวจนะครับที่ FC ชื่นชอบกัน ก็ครบกันถ้วนครบถ้วนทุกอย่างทุกสิ่ง รวมทั้ง 14 อาจารย์ดังนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ล่าสุดนะครับก็ 14 สูตรเด็ดของแอดงุ่นนะครับของแอดเองก็เอามาทำมาประชันกันกับ 14 อาจารย์ดัง ก็ FC คงจะรับชมกันไปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นสรุปให้ FC ก็แล้วกันนะครับ ถึงเวลาสรุปสักทีเนี่ย FC จะได้เอาไปหาเสี่ยงโชคกันนะครับ เข้าไม่เข้ามาไม่มาก็มาพิจารณากันอีกทีหนึงในวันที่ 16 นะครับ 4 โมงเย็นเดี๋ยวรู้ผลเนาะแอดก็มีหน้าที่ทำสรุปให้ FC ก็ตัดสินใจเองนะครับว่าจะเชื่อแอดหรือเปล่าเชื่อก็เอาไป ไม่เชื่อก็แค่มองผ่านนะครับคิดว่าแอดทำให้เป็นแนวทางให้ทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกก็แล้วกันนะครับแอดไม่ได้ว่าแอดจะแม่นอะไรมากมาย แต่ก็ทำตามสูตรนะครับ สูตรคิดออกมาแล้วว่าแม่นแอดก็ทำตามสูตรนั่นแหละ ส่วนจะออกอะไรก็แล้วแต่กองสลากเขาเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็มาดูกันก่อนที่แอดเรียบเรียงสูตรที่ให้ FC ได้รับชมกันไปนะครับก็โดยเฉพาะสูตรวิ่งลูดนะครับ สูตรวิ่งลูดเนี่ยเดี๋ยวให้ FC ดูก่อนโอ้ก่อนอื่นจะไปกัน เดี๋ยวก่อนจะสรุปเอางี้นี่อันนี้ดีกว่า อันนี้แน่นอนกว่า ถ้าเราไม่บอกย้ำเตือนเดี๋ยว FC ใหม่ๆ จะไม่เข้าใจกัน FC เก่าน่าจะรู้แล้วคำเตือนนะครับ เป็นเพียงการคำนวณโอ้ยคำเนียนเนาะเป็นคำเตือนนะครับ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง YouTube ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคตามนี้เลย FC เอาว่าแล้วไปเลยนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลานี่คือสูตรสามสูตรชนพิเศษคูณ2นะครับที่แอดบอกชนเรามานะครับงวดที่แล้วก็ชนเรามาเห็นไหมครับ ชน4ตัวนะครับ ชน 3 5 8 0 ชนเรามาก็มาที่เลข8และแอดก็ มาร์กเลข8ไว้2ขีดนะครับ ในขีดน้ำเงินแล้วก็ขีดแดงเนี่ย นะครับ ก็เข้าที่8บนไป งวดนี้นะครับชน4ตัวอีกเหมือนเดิมนะครับ6 8 1 3แอดมาร์ก3ตัวนะครับ6 8 1นะครับ3ก็สวยนะครับ3ก็สวย แต่แอดมองว่า6กับ8เนี่ยเปอร์เซ็นต์มาสูงนะครับโดยเฉพาะ6นะครับแอดมาร์กเป็น2ขีดเลย6นะครับ อันนี้ แอดมาร์กเป็น2ขีดเลยเลข6 8ก็สวยนะครับ1ก็งาม3ก็ดี แต่แอดชอบ6ตัวเดียว นะครับ มาดูกัน อันนี้คือ3สูตรชนพิเศษ คูณ2นะครับ ส่วน สูตร อื่นๆก็เดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆเพราะแนวทาง FC ได้ชมกันไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ FC ดีกว่าอันนี้มาสูตรที่แอดได้ลงไปแล้วเนี่ยอันนี้คือห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงนะครับแอดไว้อยู่ในนี่แหละเลขอะนะครับ10หน่วยบนใหม่บวก10หน่วยบนใหม่บวก10หน่วยล่างใหม่นะครับบนกับล่างนะครับ10หน่วยบนคิดขึ้นมาใหม่แล้วก็10หน่วยล่างคิดขึ้นมาใหม่ นะครับ อันนี้ นะครับ ก็เดินดีอย่างต่อเนื่องอีกเช่นกันนะครับเนี่ย อันนี้10หน่วยบน นี่10หน่วยล่างนะครับ ก็5ชุดก็25นะครับ อยู่ในนี้แน่นอนเนี่ยนะครับ แอดมองเปอร์เซ็นต์ ไม่มาบนก็มาล่างหรือมาทั้งล่างทั้งบนอยู่ในนี้แน่นอน ได้นำเสนอ FC ไปแล้วนะครับ เอาต่อมาหลักร้อยครับนี่หลักร้อย วันนี้น้อยตัวไปหน่อยนะครับเดินดีมา5งวดติดแล้ว FC ก็ถามถึงกันหลายท่านนะครับและแอดก็ทำให้ FC เรียบร้อยแล้ว ร้อยสุด1ร้อยสุด2แล้วก็ร้อยสุด3นะครับนี่สุด1สุด2สุด3ชนนะครับ4ตัวเองชน6 4 2 5รวมแต้มได้17แต้มได้เลขคี่ มี5ตัวเดียวแอดว่าเปอร์เซ็นต์มาน้อยมาก นะครับ ถ้า 100% เนี่ย 5จะมาแค่ 10% 90% จะมา6 4 2นะครับ และอีกอย่างหนึ่งแอดก็ เสียวๆหลุดเหมือนกันนะครับแต่ อีกใจหนึ่งก็น่าจะเดินยาวนะครับ แอดก็เลยมองว่า เลข5เนี่ยเลขคี่ตกเลขคี่ตามสูตรเนี่ยไม่น่าจะมาถ้าจะมาเลขคู่ เลขคู่จะมาคือ6กับ2นะครับแอดหมายแค่6กับ2 4ก็สวยแต่แอดมองว่า6กับ2โอกาสมาสูง นะครับ ตามนี้นี่คือหลักร้อย หมดยังหมด ส่วน หน้านี้มีอะไรให้ดูบ้างเอ่ย นะครับมีอะไรให้ดูบ้างเอ่ย มีแต่สูตรใหม่ๆนะครับแอดยังไม่ได้ทำให้ FC ดูเนี่ยสูตรใหม่คิดค้นขึ้นมาเยอะเลยเนี่ย นะครับเนี่ย ค้นขึ้นมาเยอะเลยคิดค้น โอ้เยอะมากถ้าจะนำเสนอเนี่ย เยอะจริงๆนะครับเนี่ย3สูตรจนพิเศษคูณ2นะครับเนี่ย ที่ให้ FC ดูไปแล้วเนี่ยนะครับอยู่ในใบเนี่ย ที่ว่าชนแล้วมาเนี่ย6813เนี่ย แอดมองว่า6ตัวเดียว แต่ในนี้แอดที่นำเสนอ FC ไปแล้วเดี๋ยวชมกันไปแล้วเนี่ยคือ6กับ8ที่แอดมอง แต่อย่าทำเล่นนะครับ1กับ3นี่อย่ามองข้ามเด็ดขาด นะครับ ตอนหลังนี่แอดมองว่า3มาแรงโดยซ้ำนะครับ3กับ1แต่3มาแรงมากตอนหลังเนี่ย ก็อย่ามองข้ามกันแล้วกันนะครับ แต่โดยเฉพาะตัวนี้ นะครับ นี่ทะเบียนรถแอดขออภัย FC โดนกล้อง นี่ทะเบียนรถแอดอันนี้ทะเบียน รถยนต์แอดนะครับนี่73นะครับ573นะครับนี่ก็ ถ้า3มานะครับ573ก็ตามนี้ส่วน FC ชอบตัวไหนก็มองเอานะครับชนละมาอยู่ในนี่4ตัว FC ชนละมา1ตัว แน่นอนนะครับ แล้วแต่ FC จะมองว่าตัวไหนมาแค่นั้นแหละ ชอบตัวไหนก็มองแถวนั้นชอบ6มองแถว6ชอบ8มองแถว8ชอบ1มองแถว1ชอบ3ก็มองแถว3ตามนี้นะครับ เรียบร้อย มีไหม มีแต่สูตรแอดนั่นแหละนะครับ แล้วก็ให้ FC ดูไปใน14อาจารย์ดังนะครับ แล้วก็ให้ FC ไป14สูตรเด็ด ของแอดหงุ่นนะครับ14สูตรเด็ด นี่ ดูผ่านไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ชน4ตัวนี่ครับ อันนี้คือ14อาจารย์ดังนะครับ เด่น2 3 6 8 7 1 5อันดับ1 4ตัวเลยวันเนี้ย14อาจารย์ดังนะครับ อันดับ1 4ตัวเลย แต่แอดมองว่า2 6 8เนี่ยแต่3ก็สวยนะ FC อันดับ1หมดเลยเนี่ย4ตัวแล้วก็อันดับ2ตัวเดียว7อันดับ3 2ตัว1กับ5นะครับทีนี้มาดูสูตรของแอดนะครับ สูตรของแอดอันดับ1 2 3มีอยู่4ตัวแอดมองว่าน้อยไป แอดก็เลยเอาอันดับ4มา2ตัว3กับ5นะครับ ก็เป็นอันดับ1 2 3 4มี6ตัวนะครับ ทีนี้6ตัวมาชนกับสูตร14อาจารย์ดังก็7ตัว6ตัวชน7ตัวก็เหลือ1 6 3 5ใน1 6 3 5แอดมองว่า6ตัวเดียวนะครับ 1ก็สวย3ก็ดีนะครับ5ก็งามก็อย่างที่บอกแล้วแต่ FC แต่แอดชอบ6ตัวเดียว ทั้งบนล่างเลย นะครับตามนี้อ้าวถึงเวลาสรุปสักทีหนึ่งนะครับ FC รอนานละนะครับจะได้ไม่ให้เสียเวลากันนี่คือ สรุปเน้นๆเนื้อๆให้ FC นะครับ สรุปเน้นๆเนื้อให้ FC แต่ว่า ตรงเนี้ยเหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับแอดไม่ ได้แยกชุดออกมาเป็นตัวเด่นตัวใดตัวหนึ่ง แต่แอดจะเขียนกำกับไว้ว่า แอดมองว่าบนแอดก็เขียนกำกับว่าบนนะครับมองว่าล่างก็เขียนกำกับว่าล่างตามนี้แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่แอดพูดเนี่ยทุกตัวกลับและกันบนล่างด้วยนี่คือที่แอด ได้ สรุปตอนท้ายไว้เขียนตอนท้ายไว้นะครับมาดู สรุปบนล่างงวด 16 ตุลาคม 68 นะครับเด่นบนล่าง 6 นะครับแล้วก็ 2 แต่ 6 แอดมองไปทางล่างนะครับ2แอดมองไปทางบนแต่แล้วแต่ FC เลย2ตัวนี้นะครับเด่นสุด ส่วนรองนะครับบนล่างก็มี 7 8 5 นะครับเนี่ย7 8 5 3 กับ 1 ไม่ติดมานะครับติด 5 มาตัวเดียว นะครับอันนี้บนล่างเลยจะ7เนี่ยบน 8 ล่างแต่ถ้า FC ชอบบนจัดบนไปนะครับอย่าไปเอาตามที่แอดเขียนก็แล้วกัน ถ้าไม่ชอบตรงกับแอดนะครับช่องจุด ถ้า ส่วน FC ที่ชอบตรงกับแอดก็จัดเลยนะครับ แอดมีเด่น2ตัวแค่นี้นะครับเนี่ยที่แอดบอกว่าวิ่งลูดเนี่ย6นะครับเน้นล่าง วิ่งลองบนล่าง2นะครับเน้นบนนี่เห็นไหมครับ เรามาดูชุดนะครับชุด2ตัว บนนะครับ เอาเด่นเลยแล้วกันเด่นนะครับเด่น ตัวเล็กหน่อย อันนี้ลองนะครับลอง อันนี้กัน นี่ครับเขียนกำกับมันหน่อยนึง เด่นนะครับมีอยู่4ชุดก็คือ27 26 28 25นะครับ ชุดรองมีนะครับ4ชุดเช่นกัน86 87 85 82นะครับ ส่วนชุดกันนะครับก็มี4ชุดเช่นกัน75 76 72 78แค่นี้เลย FC แต่ที่แอดวงไว้นี่คือ ชอบ นะครับ อันนี้คือชอบมากๆคือบน ส่วน6เนี่ย ตัวรองนะครับแล้วแต่ FC 28ก็ตัวรองเหมือนกัน26 28นะครับ หรือ FC จะชอบ2 5 2แล้วแต่เลยนะครับ นี่ ส่วนล่างนะแอดปักหลักว่าเป็น8668ชุดเดียว นะครับ แล้วก็ 87 85 82 แล้วแต่ FC ส่วนถ้าเป็น 7 นะครับก็ 75 เนี่ยสวยสุดนะครับ แล้วก็ลองมา 7 76 72 78 ส่วน 3 ตัวมีอยู่แค่ 2 ชุดนะครับ 227 แล้วก็ 272 อันนี้ตรงๆนะครับ ไม่ต้องไปโต๊ดไม่ต้องไปเตะนะครับ ตรงๆเลย FC ถ้าชอบก็ตามแอดแค่ 2 ตัวตรงๆนะครับ ไม่ต้องโต๊ดเต็งอย่างเดียว อ้าวแอดไปพูดอะไรเนาะขออภัย FC <laughs> นี่นะครับ ตรงๆนะครับ ตรงๆเอาวิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดอย่างที่บอกไปละ 6 นะครับแอดเน้นล่าง แต่ FC ชอบบนจัดไป นี่วิ่งล่องบนนะครับ วิ่งล่องบนล่าง 2 แต่แอดเน้นบนและ FC ชอบล่างก็จัดไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยทุกตัวกลับและกันบนล่างด้วยตามนี้ อันนี้คือสรุปให้ FC เรียบร้อยในการทำคลิปในงวด 16 ตุลาคมนะครับ อีก 2 วันจะออกแล้ว FC นะครับกว่าจะ on air FC ก็น่าจะเหลืออีกวันเดียวละนะครับ น่าจะชมได้ช่วงเย็นนะครับของวันที่ 15 คลิปนี้นะครับช่วงเช้าจะเป็นสูตรแอดเอง 14 สูตรของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคก็ตามนี้นะ FC อันนี้คือสรุปเรียบร้อยนะครับ ขอให้ FC โชคดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมสูตรของแอดนะครับ แต่ก็เผื่อใจไว้ด้วยนะครับ ก็ชอบก็ตามไม่ชอบก็มองไปเพื่อความบันเทิงเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ FC นะครับถ้าแอดให้ถูกก็ขอให้ FC ถูกกันทุกคนที่เชื่อแอดแล้วก็ตามไป แต่ถ้าแอดให้ผิดก็ต้องขออภัยกัน หรือถ้า FC ไม่ตามและแอดให้ถูกก็ต้องเสียดายแทน แต่ถ้าแอดให้ผิด FC ตามก็ต้องขอโทษขออภัยกันประมาณนี้ สุดท้ายนี้ครับ FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้เนาะปลอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เสี่ยงโชค ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและเสี่ยงโชค ชนิดใดๆก็ขอให้โชคดี ถูกรางวัลกันทุกท่านทุกคนนะครับ FC คลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับผม